ครับ พบกันคือเก่าครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้ว SanMinifarm คือเก่า มาลัดงัวคือเก่าครับ เอาควายมานำครับ โอ้ โบกมือแล้วครับ ซีบาย ซีบาย <laughs> เมื่อกินข้าวยามนี้ผัดว่าอีกแล้ว เอ้า เฮ้ย <laughs> เอฟซีครับ มื้อใดก็มาไล่ควายกวนงัว เอ้ย ซุมควาย อย่านะ อย่านะ เออ เอาไปหน้าเดี๋ยวบ่ไหวเลย หาไล่ควายดักงัว บ่ได้เรื่องเลย เฮ้ย ไปแล้วครับ เอาลืมรถครับ <laughs> มอเตอร์ไซค์อยู่ไสบัดครับ <laughs> ไปครับ เอา โอ้ย อย่าเพิ่มไล่ อย่าเพิ่มไล่ งัวกินน้ำก่อนนะครับ อีหล่าคำแพงครับ อีหล่าค่าดองแพงเฮา เออ ไปไล่มาทำไมอะ พุ่น นางเตียงมันยังมาดึกควายบ่ นี่ครับ ลอง ลอง ลองแล้วครับ เอ้า จมบ่ครับ จมบ่ครับ จมหรือเปล่า จมไหม อัศจรรย์นะครับ จะจมก็ไม่จมครับ ทำไมมันพูได้ครับ
ตอนนั้นลืมมันมอไซค์เดิน
ไอ้ จังหวะนี่ คือบ่ขี่ก็มาให้แหน่ เห็นว่าก็ได้ ขี่สองคันเราเป็นมอไซค์ หลายครับเนาะ มันสิมาแล่นลัดงัวจังใดครับ โอ้ สิให้กินบ่อนใดครับ ได้ไปกินขวาบ่ครับ แล้วสิกินบ่ท่าใดคือจังแล่นลัดหมดบาดนี่ งานเข้าแล้วบาดนี่ โอ้ ไปแล้วน้องบาสไล่แล้วครับ พุ่น สายโน้นขึ้นก้อนหมู่แล้วครับ ขึ้นไปครับ โอ้ มันขึ้นสั่นนะครับนี่ สั่นจ้อก้อแล้วครับ เอ้า บ่เหี่ยวหยังครับ โอ้ คนเลี้ยงงัวเฮานี่ งัวฝูงหนึ่งนี่ คนเลี้ยงคนนี้ครับ
เลี้ยงคนเดียวละงัวนั่น
เออ เลี้ยงคนเดียว
เขาบ่ได้ขาย
ขายหลายคน
ขายหลายคน
รถอยู่พุ่นละครับ ลืมรถครับ ลืมรถอยู่โคกพุ่นครับ งานเข้าแล้วครับ ย่างกลับไปเอารถก่อนครับ อยู่ไกลเติบครับ ฝนฟ้าลงกะสไตล์นี่ครับเนี่ย ฝุ่นมันก็บ่ทันได้เอามาซาได้นิดหน่อยครับ ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังครับนะ ฝุ่นก็ได้ครึ่งหนึ่งครับ นี่ อันนี้ก็ไถไว้ครับ ไถหุดไว้ก็เป็นข้าวเกิด ข้าวโดนในนาเกิดครับ ข้าวหมู่นี้เป็นข้าวแกมนะครับนะ เกิดมาจะแปลกครับ คือว่าเป็นเมล็ดบ่คือกันครับ อาจจะถึงจะเป็นข้าวพันธุ์เดียวกัน แต่เกิดมาใหม่เมล็ดบ่คือกันนะครับเนาะ จอดรถไว้ไกลครับ ต้องย่างไปเอาครับนะ บ่ย่างก็แล่นครับ มีสองอย่างเท่านั้นแหละครับนะ อ่ะ เดี๋ยวจั่งไปจักหน่อย เดี๋ยวจะหยุดตรงนี้ เฮาจะไปอยู่ด้านพุ้น ถ้าเกิดว่ากล้องบ่ตัด เฮาอาจจะไปดักตั้งหน้าเสริมจักหน่อยครับนะ ขอบคุณครับนะ มาลัดครับ เอ้า ต่อเนื่องครับ มาลัดพี่ครับนะ ขี่มอไซค์มาดักพี่อยู่ ชะลอกล้องไว้ <laughs> ยังต่อเนื่องได้อยู่ครับนะ มาดักสายโน้นออกมาก่อนครับ ก็ตามมาด้วยครับ อ้าว คนควายทั้งงัวบวกกันมาแล้วครับนะ ในพื้นที่ตรงนี้เป็นตำบลสามขาท่าหาดยาวนะครับ สามขาของอำเภอโพนทรายครับ เป็นเขตชายแดนครับ แต่มันเป็นลานเป็น ตรงนี้เขาเอิ้นทุ่งทำเลครับนะ เป็นทำเลของตำบลสามขาเพิ่นนะครับนะ ทำเลบ้านโนนสูง ก็เป็น จะว่าเป็นชายแดนก็ได้ครับนะ ชายแดนระหว่างตำบลทุ่งกุลากับตำบลสามขา ตำบลท่าหาดยาว เอา โอ้ สับสนครับ ตำบลสามขาล่ะครับ ตำบลท่าหาดยาว จักสิว่าจั่งใด ตำบลสามขาท่าหาดยาวละกันเนาะ เป็นของโพนทรายกับสุวรรณภูมินะ เอาง่ายๆ ทุ่งกุลากับสามขาท่าหาดยาว อ่ะ มาแล้วครับนะ ออกไปออกมานี่ละ ม่วนกันอยู่นี่ละ ม่วนครับนะ ก็ควายออกมาก่อนจั่งใดครับนี่ <laughs> คือเป็นผสมโรงกันมาครับ ควายหนึ่ง ควายกลาง ควายออกหน้าแล้วก็มาอยู่กลางด้วยงัวครับนะ ฝูงงัวแล้วก็ควายปิดท้ายครับ เอ้า เป็นอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มมาครับ บ่ได้กินน้ำเลยครับนะ บ่ได้ลงกินน้ำเลย เพราะว่าหยัง ควายลอยดักเลยครับนะ งัวบ่กินเลยครับ ย่างมาเลยครับ อดกินน้ำครับนะ เนาะ ของผู้ใดไล่กันมาหน่อยครับเนาะ ของพ่อศักดิ์ครับนะ มานำก้นไกลๆ นะ ต้องให้ควายแยกออกครับ งัวมาทางพี้ครับ จะได้เร็วขึ้นครับนะ มีน้องบาสนะครับนะ น้องบาสกับนายหู ช่างแอร์ในตำนานเนาะ เอาขึ้นแล้วครับ ขึ้นโคมกันแล้ว แต่ว่าของ SanMinifarm ครับนะ แม่เจ้ยครับ มีอาการ เดี๋ยวบ่มีพ่อพันธุ์มื้อนี้บ่เห็นงัวทำไมสึงมาเลาะเอา งัวทำไมสึงมาก็สิได้ มื้ออื่นนี่ก็น่าจะได้ครับ มื้ออื่น มันย่อยแค่ตัวผู้น้อยซื่อๆครับ ของบ่สักก็บ่แน่ครับนะ เอามากันแล้วครับ ขยายป่ะครับ จักหน่อยป่ะ 1.4 นะครับ แล้วบ่ยับไปใกล้ๆ ยับไปจักหน่อยป่ะ มันจะตื่นป่ะครับ ครับ อ่ะ อึ๊บ ส่ำนี้ก็น่าจะได้อยู่ครับนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับนะ ดักถ่าอยู่บริเวณนี้ครับนะ นำหน้าด้วยแม่ก้อนครับ แม่ก้อน แม่ก้อนพ่อหมี พ่อหมีตามมา แม่ย้อย แม่ย้อย พ่อเหี่ยวมีสองตัว แล้วก็แม่น้อม เฮียงๆ กันมาครับนะ นี่ก็พ่อฤทธิ์ครับ ด้านนี้สีขาว ต่อมาด้วยของแม่สันครับนะ สีแดงๆ อะ กะแลงแดงบ่มีลูกครับนะ แม่สันสองตัว มาตามมาด้วยพ่อซ้ายครับ พ่อซ้ายนี่ พ่อซ้ายขาวกับแดงครับ ท้ายฝูงนี่จะเป็นของพ่อซ้ายกับของพ่อศักดิ์และของ SanMinifarm ครับเนาะ ตัวแม่เจย เรียบร้อยแล้วครับ ฮะ ว่าไปได้ขี่เฮือเย็น ขี่เฮือน นะครับ โอ้ เกี่ยวกันอุ้มๆ มาเลยครับ แนวใดนะครับนะ ขึ้นขึ้นครับ ลูกของพ่อศักดิ์แม่มาหวงครับเนาะ เอา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว <laughs> ตามด้วยควายครับ ควายนายกองครับ แขวครับ ครับ ผู้ใดเนี่ย แม่กองพ่อนาย ผู้ใดเนี่ยครับ ของอีหลาค่าดองแพงครับ นะครับ ใส่ประจำ ไอ้ตัวใดสิปล่อย มีว่าตัวใดนั่น ตัวใดสิปล่อย ตัวใดสิปล่อย ถอยลง ไม่ลงกินน้ำ หิวน้ำครับ <laughs> หากินได้บวกเอา ไปเร็วเร็ว มันนี่เกี่ยวกันมาเลยครับ ออกมาพร้อมกันครับ งูบ่มาง่ายครับ สายโน้นคือฮอดทางขึ้นแล้วครับ โยกแน่ครับ ปรับกล้องบ่ได้ ฮะ ของพ่อพันธุ์บ่ได้มาด้วยนะครับเนาะ มาแต่สายโนนนะครับเนาะ ของพ่อพันธุ์แยกไปอีกครับ ของพ่อมี่ครับนะ ของพ่อรสอบ่มาครับเนาะ จะแยกไปสองคอก ก็ลดจำนวนงัวลงไปแน่ครับ ควายก็ นี่ก็โซนของพ่อนายแม่กองซื่อๆ ครับ แม่แขวนะครับเนาะ อีกโซนหนึ่งก็ของน้อยแม่อ้อย โซนของแม่ปิงแม่แหล่ก็อีกจุดหนึ่ง ของพ่อจำปาแม่เงียมก็ต่างหากครับ มีหลายโซนครับ เลี้ยงรอบบ้านก็มีของแม่ดมพ่อล้าน โอ้ ควายหลายครับนะ รู้สึกว่าควายจะหลายกว่างัวนะครับ ตัวแต่ละคอกมีหนาแน่นครับ หลายตัวครับนะ ของสังวาลย์ของพ่อพล โอ้ ควายหลายอีหลีครับเนาะ สำหรับมื้อนี้พบกันส่ำนี้แหละครับนะ มื้อนี้ได้โอกาสมาจัดเต็มๆ อยู่ครับเนาะ ทั้งงัวทั้งควาย นี่ถือว่าปลาสะแบงเฮานะ ปลาสะแบงสองโซนครับเนาะ โนนแกลลอนเฮานี่ ปลาสะแบงจะได้ลงครับนะ ลงในคลิปที่ผ่านๆ มาก็มีแน่ครับเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนลงมานี่ครับนี่ เอาเริ่มหญ้าเริ่มงอกเงยแล้ว วันนี้เคยคุยกับแม่สึงแล้วว่าเพิ่นมาเลี้ยงตอนเขาหว่านข้าวหว่านน้ำ เลี้ยงในโนนนี่ครับ เอาถือว่าโอเคอยู่ครับนะ กินน้ำนี่โนนนี่ โอ้ เข้าท่าครับนะ แต่ SanMinifarm ก็สิไล่มาบ่ได้ครับนะ สำหรับมื้อนี้พบกันส่ำนี้ซะก่อนครับนะ บ่หลายอย่าห่าง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ